แพท ณปภา ดีใจโม้ยันลูกบวชได้เล่นละครกับซุปตาร์พระนางคู่นี้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวคนเก่งอย่างแพท ณปภา ตันตระกูล คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง ที่เราจะเห็นว่าไม่ว่าสาวแพทจะพาน้องเรซซิ่งไปด้วยเสมอ เมื่อน้องไม่มีเรียน แม่แพททำงานลุยงานอย่างหนักแทบไม่ได้พัก จนใครเห็นเป็นต้องชมความแกร่งของแม่จำนวนมาก ล่าสุดแม่แพทได้รับโอกาสเล่นละครร่วมกับซุปตาร์พระนางชื่อดังอย่างเคน ธีรเดชและแอน ทองประสม ที่เจ้าตัวได้รับบทนางร้าย มีบทประชันกับพี่แอนตรงๆ เป็นกระชากหัว ซึ่งงานนี้แม่แพทก็เปิดใจไว้ว่า ดีใจมากที่ได้เล่นกับพี่เคนและพี่แอน สามารถคุยได้ยันลูกบวชเลย เป็นเรื่องที่ภูมิใจมากๆ และซิ่งก็ไปคุยกับเพื่อนได้เลยว่าแม่เล่นกับพี่เคนพี่แอน สำหรับค่าตัวไม่ต้องพูดถึง ไม่ซีเรียส พี่หน่อยเสิร์ฟเป็นส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ ก็ได้อยู่แล้ว